อดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นครั้งแรกนะครับที่วันนี้ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาต่อหน้าสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติแล้วก็เห็นว่ากระบวนการถอดถอนที่ผ่านมาเป็นไปด้วยความเร่งรีบฟังความข้างเดียวแต่ว่าฝ่ายปปช.ผู้ที่กล่าวหาวันนี้ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยเคยได้รับคำเตือนโครงการรับจำนำข้าวหลายครั้งแต่ว่าไม่เป็นผลจึงถือว่าอดีตนายกมีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปล่อยให้เกิดการทุจริตในโครงการนี้ติดตามสรุปการแถลงเปิดคดีกับคุณอัชราโพสีครับ
ฝ่ายผู้กล่าวหาแถลงเปิดคดีด้วยสาระสำคัญที่พยายามชี้ว่าอดีตนายกรัฐมนตรีปล่อยปละละเลยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แม้จะมีการแจ้งเตือนก็ไม่ทบทวนในการดำเนินโครงการรับจำนำข้าวเนื่องจากพบว่าผลของการดำเนินการมีจุดอ่อนได้ประโยชน์แค่บางกลุ่มเกิดการสูญเสียทุกขั้นตอนทั้งราคาข้าวที่ตกต่ำแผนการระบายข้าวที่ล้มเหลวผลการส่งออกน้อยกว่าเป้าหมายหนี้สาธารณะสูงขึ้นและทำให้เกิดการสูญเสียงบประมาณภาครัฐอย่างต่อเนื่อง และด้วยเหตุนี้ปปช.จึงตั้งข้อกล่าวหาและยื่นคำร้องถอดถอนเนื่องจากอดีตนายกรัฐมนตรีมีพฤติการที่ส่อว่าใช้อำนาจในทางที่ไม่ชอบพร้อมกันนั้นก็ชี้แจงว่าไม่เพียงแค่ข้อมูลที่ได้จากคำร้องจากหลายฝ่ายแต่ก็ได้ศึกษาและรวบรวมข้อมูลในเชิงลึกด้วยไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีหรือภาคปฏิบัติ ขณะที่ฝ่ายผู้ถูกกล่าวหากล่าวย้ำที่จะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและชี้ว่าเจตนาในการดำเนินโครงการรับจำนำข้าวคือการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของชาวนาทั้งแก้ปัญหาความยากจนและลดภาระหนี้สิน ซึ่งตลอดการทำหน้าที่นั้นได้มุ่งมั่นทุ่มเทปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดความสามารถไม่ได้คิดคดโกงหรือทุจริตแต่อย่างใด ทั้งนี้ยังเรียกร้องขอความเป็นธรรมในการพิจารณาคดีถอดถอนเนื่องจากเชื่อว่าในกระบวนการไต่สวนรวบรวมสำนวนคดีนั้นเกิดจากการเร่งรีบรวบรัดอ้างอิงข้อมูลข้างเดียวไม่เปิดรับฟังคำชี้แจงแก้ต่างส่งผลให้เกิดความเสียเปรียบในรูปคดี
ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ดิฉันมีความมุ่งมั่นทุ่มเทในการปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดความสามารถด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่เคยคิดที่จะคดโกงหรือกระทำการทุจริตแต่ประการใด ในยามที่บ้านเมืองต้องการการปรองดองและก้าวไปข้างหน้า ประเทศจะเดินหน้าได้ ความยุติธรรมต้องมีก่อน ไม่เพียงแต่เฉพาะต่อตัวดิฉัน แต่สำหรับพี่น้องประชาชนที่จะต้องประสบชะตากรรมที่หลากหลายที่อาจจะต้องเสียโอกาสที่จะได้รับประโยชน์จากโครงการค่ะ
ผู้ถูกกล่าวหาทุกรายรวมถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้ถูกกล่าวหา ย่อมได้รับการอำนวยความยุติธรรมเท่าเทียมกันภายใต้กฎหมายอันเดียวกัน และ จากการไต่สวนของคณะกรรมการปปช เมื่อรวมทั้งที่ได้ไต่สวนมาแล้วเมื่อได้ ที่ได้มีการส่งมาจากประธานวุฒิสภาเราก็เห็นว่ามีมูลจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาให้ผู้ถูกกล่าวหาทราบ ซึ่งเป็นการแจ้งข้อกล่าวหาทั้งเรื่องถอดถอนและทั้งเรื่องทางอาญา
นายวิชามหาคุณกรรมการปปช.ในฐานะผู้กล่าวหาให้สัมภาษณ์ภายหลังรับฟังคำแถลงของอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วชี้ว่าเป็นข้อมูลเดิมไม่มีอะไรใหม่และเชื่อว่าเป็นการแถลงคัดค้านการเปิดคดีเพื่อเรียกร้องความเห็นใจจากสมาชิกสนช.ซึ่งหลังจากนี้ก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการซักถามข้อสงสัยในทุกประเด็นต่อไป ส่วนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้ถูกกล่าวหายังไม่เปิดเผยถึงขั้นตอนต่อไปในกระบวนการถอดถอนแต่ระบุว่ารู้สึกสบายใจขึ้นเมื่อได้ชี้แจงข้อมูลข้อเท็จจริงต่อสนช.และหลังการแถลงเปิดคดีแล้วเสร็จสนช.ลงมติตั้งคณะกรรมาธิการซักถามรวม เก้า คนและให้เปิดรับข้อซักถามจากสมาชิกได้ถึงวันที่ สิบสอง มกราคมส่วนจะเปิดประชุมเพื่อซักถามข้อสงสัยในคดีถอดถอนจากคู่ความทั้งสองฝ่ายนั้นสนช.เห็นควรให้เปิดประชุมอีกครั้งในวันที่ สิบหก มกราคมนี้